บอกเป็นสัญลักษณ์ว่าน่าจะเป็นคุมน้มเนาะพี่น้องแล้วก็จะเว้นได้อยู่เป็นประมาณนี้เลยเนาะจ่าพี่น้องไปขอบใจรัฐบาลรับพิสูจ์โบโบหลอกน่าจ่าพี่นอ้องสวัสดีค่ะทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องปองไปเอฟซีสุขูสุขคนเด้อจ้า มบวยจเป็นทางฟังเล่าฟังไทยเนาะแล้วก็อยู่ต่างประเทศเดอ้อการยิดนดีตอนทำข้าซูสองทูบหนองน้ำสาวเล่าคนอินดี2สองเด้อพี่น้องมือนี้น้ำสีผ้าพี่น้องไปอัปเดตเบิงสถานการณ์หรวอว่าเบิงถนนเนาะหลังจากนา้ำท่วมไปซองมือตอนนี้ก็ลดแล้วด้วยาบกแล้วเนาะก่อนอื่นน้ำก็อยากฝากเตือนด้วยจา้าถึงหนุ่มไทยเดอ้อสีคิดที่คิดสิมาเทียวบ้านเสา คู่ลิงกับซอาคู่นามส่วงหนาฝนนอกจากรูปรบานสาวล่านะกับว่าอยากหามาเนาะพี่น้องเนาะอยากให้มากส่วนนาแรงร้กลัวเพระาะว่านาฝนถนนบานเฮาเป็นประมาณนีเลยเนาะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันว่าเป็นแนวใดจ้า,าช่องนเสาลานี้นะคะข้ามาเบิข้า,าอัปเดตี่นอถนนบานเฮาหลังจากพี่น,น้ำเกิดามอือนกะ่อนตอนนี้ตา บกเลยอะน้าจ่าพี่นอ้องบกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะมีหลายคนก็คอมเมนต์มาถามน้าชันา่น่าข่าวตา้โบกเพื่อนปะข่าวใต้รัฐบาลรับผิดชอบโบกโบกหรอกน้าจ่าพี่นอ้องนี่เด้อร์นังจากนามโบกนี่เนาะข่าวแกบตะใตยดอกจ่าพี่นอ้องตะใต้น้าจ่าแต่ว่าก็มีขีดต่อขีดตมตมิดนะนี่เด้อ นั่งจะนำรถนะคะพี่น้องก็จะมีคุ่มมีบอลในน้อยนึงเนาะนี่ทั้งกนกันเลยมีขีตอตอขีตตูมติดเขานะจ๊ะนี่ขีตอตอขีตตูมติดเขาเนาะพี่น้องเขาบริใต้ได้จ้ะพี่น้องน้ำท่วมนี่ ทาทั่วแบบว่าร้ายมือไหน้นะก็าอาซีใตยได้เนาะพี่น้องเนาะงเขาแต่ว่าอันทั่วโบเฮิงแับนี้พี่น้องท่วมมือนึงนยังประมาณนี้นะพี่น้องท่วมมือนึงแบบนี้นะก็เลยบริเตนนาะพี่น้องเนาะงเขาเห็นไหมตอนนี้นำบกกันด้วยจ้าหนุ่มไทยนะคะก็ <c oughs> เด็กศิลป์ผ้าไปเบึงท่างตอนท่างนาานะพี่น้องวา่าหลังจากน,าบบาน้ำท่วมในพิ่นสภาพเพิ่นเป็นาไดเนาะจ้า ไปกันเลยนี่อ่างอ่างน้ำปลาปลาห้ากันดีนี่เล้วนะจา๊ะโอ้ยเนี่ยนี่น้ำบกแล้วแต่ว่าก็ยังมีหมอกแกงอยู่พี่น้องยังมีียังมีน้ำแกงอยูาา่นะจ๊ะนี่เด้อย,ยังมีน้ำแกงไหลอยู่นะคะทุกคนนี่เนาะ เป็นปกติเดวนะจ๊ะนี่ก็เป็นคัวหรือว่าสะพานที่เพิ่นสร้างใหม่พี่น้องเลยน่ากำลังเปิดสายงานปีนี้แล้วนะจ้ะนี่เด้อนี่นี่นขาวในหน้านี่ทาถ่วมลายมือนี่กับสิตายอยู่เด้นี่เง่าแล้วตัวนี้นะแต่ว่ถวั่วหมาลายมือนะจ้ะนี่เด้อดำหมากแกงนี่พี่น้อง น้ำบุกแล้วแต่ว่ายังมีน้ำแกงอยู่น้ำแกงยังไหลอยู่พี่น้องขั้นฝนตกลงมาแห้งๆนี่พี่น้องท่วมเลยถนนบ้านน้ามันต่ำเลยพี่น้องรถใหญ่ก็เที่ยวอะไรปกติแล้วจ้ะพี่น้อง ำงานอยู่ปะเต็ดตายนูย้อยู่กันนะจ๊ะเย่ดูมองนี้ดูมองนี้คือสภาพกับสิเป็นประมาณนี้เลยนอกจากที่นมพี่น้องเด็กเขาอันนี้กบเปลือกเป็นตายได้คันถ่วสามสี่เหมือนนะพี่น้องแต่ว่าถ่วโบไลเหมือนเนาะคือลาสุดนี่ถั่ว ส่วนแบบประมาณสองหมื่นละพี่น้องดุยต่อค่ะทุกคนอู แต <Keep S 1> ่ with, friends, like ่ามือนั T ่นน่ะตัวมือได้แท่านี S ้นะพี S ่น้องต่ว่าเหมบอมาเขาบหมยางมาหอดทีเนาะตวมดลปดจนหลมืู้สไปได้บ่ มี่เขียดมันรอยน้ำนะจะไปที่จะไปทางไหนลูไปนี่แปล้วผีวะเบ็เบ็ดเบ็ดตอนสุดน่ะโอ้โหรถใหญ่กะเที่ยวไรอยู่แต่กบสิลาบากในี่ยอยจพาคนเม็กนิอกอันนี้คือภาพที่เห็น ไม่ใช่แค่แสดงนะคะทุกคนเป็นถนนถนนงจากถนนวานห่าอีนี่นะจ๊ะเสื่องนพคนนอกจาพจะนองเป็นประมาณนี้เนาะนาเูน้องน้องอันนี้นะน้องเ้พาได้นี้นะ ดีดพี่น้องเขากำลังเคี้ยวเนาะเขากำลังมานพี่น้องเลยแบบเน่าเลยจ้าป้าพี่น้องอะไรเนี่ยเนี่ยโอ้อาโ้หนัเติบอยู่เส้นนี้พี่น้องเลยอ้าถูกน้ำมูแมตแรงนะคะทุกคนการสัญจรก็ต้องระวังเลยจ้าผู้ใดผ่านมา พานไปพานมาเส้นนี้เนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่อีกมุมหนึ่งของบ้านเฮาเนาะนี่บรรยากาศจะดีประมาณนี้เนาะพี่น้องไปเนี่ยบรรยากาศดีแต่ว่าถนนไปนี่ไปนี่เลยดูปะปะปะไปทั้งนี้วะหยากรกคุ้มเลยนี่โอ้โอ้รั้งรั้งตางเกียนรถใหญ่มากนะค่ะเบิ้งสามเบิ้งสามเบิ้งมาจากศิริไตรบอ ันหนีไปกันนน้นมากวะระวังด้วยจ้าระวังนะคะระวังนะคะแล้วก็เวืนอนได้อยู่ ทิ่แต่คว่งกันไปเหลือเอาไว้แค่ความน่ารักและสดใสเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั่งไป<แ>ขี่รถมาขี่รถมาเด้อพี่นอ้องไปเจอีสัพพ้าเนาะไ่ว่าหัวบ้านห้าอิน่นครัวเล็กเดพี่นอ้องเนาะหัวเล็กัวเล็กวิว ประวัดนี่ไล่มงหลวงปีนะสิได้พี่น้องควังแต่ก่อนพอก่อนมเมขเกิดมาเนะาะเสียสีขาวไปอันนี้เมื่อกี้นี่นะเป็นเป็นหองหรือว่าเป็นข้องอันนี้นะเป็นหัวอันนะี้หัวใหญ่เนาะเชื่อมต่อระวังบัตรย่างสูงหับบาตพ้นศูนเนาะอันนี้เป็นสพนะสาพานนะสะพานตัวเล็กเนาะพี่น้อง ตามการใส่งานอยู่มาตามกว่าได้หลยปีแล้วพี่น้องดูน่า,นาเดี๋ยวจะไปยืนอยู่บนกระดูก ยังทำค้นมาเลยยังยืนดิฮันนลูกอันนี้คือหยางก่อโอ้ก็จะเอามาตั้งเพื่อมาปักไขบบ่เบาเป็นสัญ,ญาลักษณ์ว่นาน่ะจะเป็นคุมน้มเนาะพี่น้องแม่มบอเนาะน่าชิมนแบบนี้นะพี่น้องเหมได้นีไน่ได้อะผ่านนี่ผ่านี่ เ่าคนไม่ยืนเลยนี่ทั้งนี้ม,มนูากาศดีขนาดเลยนงอันนี้มู่บ้านต่อจากมู่ บ้าย่างสูงเนาะต่อมานเนี่ก็เป็นบ้านหุ่นสูงเลยแต่เนาะหุ่นสูงสติเนาะอันแนบไปนะก็จะเห็นเพือนสร้างบ้านซองนี่ก็จะกำลังทยอยสานไม้ด้วยปะปุกไม้พี่เนาะก็จะอะไรวะนี่ห้องเนี่ยเนี่ยนี่ยเนี่นี่ยเนี่น้องน้องปลาน้องปลาในคนทางเพื่อนมีตะลังงานพี่น้องก็จะกำลังสร้าง ขยายขยายออกมาเนี่ยเพว่าอยู่ในบ้านกับบ่บอปลาบางตัวกับใหญ่มาอยู่แบบนี้เนาะพี่น้องอยู่เขอนท่าอยู่น้องเดอนะต่งงามๆพี่น้องแอบ,บนี่เอ่ออันนี้เป็นมูบ้านพนสูงนะจ๊ะบ้านเฮาบ้านย่างสูงเนาะ

ดี๋ยวน้งดูหมูบ้านเท่าดอว่าอยู่บ้านเท่าสไลด์ก็จะจะมาเป็นเงีอนแบบิดเป็นบานดินค้มคมคมไม่ครอบเพื่อสร้างบานสองสไลก็จะนิยมหดเป็นว่าดินเนาะเมเดินล์ยนอย่าเยพื่อนคอแบ่กันิยบ มึงนี่อกอันนี้กัทวมเลยค่านอยู่บ้านทั้ทวอยู่นีกัทวมเห็นไ่มคะว่าจะเกือบตายมัตีเนาะนี่นะคะโอ้้มนี่พี่นอาขี่ต่อมากเลเนาก็สิบหกัวน้องเข้มเลย ข่าน้องเทียมน้องดนะ้วยสภาพน้องเทียมนะเทียมนี่จะเกิดขวาน้องเทียมนเนนาะีลย,ยอันนี้ก็เป็นหวยคือกันเนาะระวังบันนงบ่นฟุตสูงขาบั่นโดมงบางยางพี่น้นองขวาตัวนี้เนาะขวาอันนี้ก็คือแบบคลายบักโอ้ใส่งานมากก็ตามกูได้รอยปี่น้องพี่น้องถามเพ่ก็เดียวกับซ้อมเฮ็ดไม้ยังแบบนี้นะ ไล่อยู่น้อพี่น้องถ้าฝนตกลงมาแห้งอีกเนา้ลำล่องถ่วมคือเก่าคือเหมือนนั่นพี่น้องแต่ว่าอันนี้หลังจากถ่วมไลยซ้ำมือชั่วมัน appeal, นี้มือหอดมือนี้เพิ่งกระโบกแล้วเนาะไปได้ขี่ขับไปเบิ่งอีกขาไปหอยพึ่งก็่จะเป็นท่าขางยางนะพี่น้องท่าขัดยางเนาะแต่ว่าทางเสน่ห์เนี่ยยิ่งข้าพี่นาก็อจะเ็ดใหม่พี่เนาะเลยนี่เป็นสะพานก็เลนสะพานเนาะ ตัวน้องเข้มพี่น้องเนี่ยขามากกัจะเห็นทุนทางลาดยางมาเนี่นะพี่น้องเลยทุนทางแดงแมีแต่บานข่อยมา,าห้าบานก็สูงอะไรพี่น้องเลยแต่ว่าแต่บานก็สูงโตไปหอนในเมืองก็จเาเป็ดปีที่แล้วเนาะลาดยางแต่ยังห้บานเท่ามีคุนทางยางแบบนี้อยู่พี่น้องฟังเบืองก็จะตั้งเบืองปี่นาปี่น,ยน้ยเนาะดรวอว่าแล้วเขาแล้วหนาะต๊ก รถแกลงไปคุณหลกพี่น้องในย,ยินาย่าวิ่เนาะจ้าวทาคลัดเป็นกัซอย,ดออยเดือยูเนาะตือสีเหตุหายยูนพี่น้องแต่ว่าห้ากระตรงล,อล่อหรือว่าถาเวลาเนาะจ้าพี่น้องทางเส็นซีดีดีกว่าเส็นข้างบ้านเท่าเนาะพี่นห uh. ้องาางเียเนยเนียเนี่ยเนะยเนี่ยเนี่เนี่ยันเน่าเนียเนี่าเน้่ยเน่ยเนียเนี่นี่เนี่ยเยเนเนี่นี่ยเจียเี่ยน่เนยนี่ยเนีี่นเนียน่ยเี่นเย สาวานถ้ามีถทาวนี่ก็โอ้ดีใจเลยพี่น้องเลยนอกจากเด้อโอเคน้องพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรเลยด้อจ้าสำหรับคลิปนี้เท่าก,กับสิด่ดเพรจบคลิปแล้วก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงจำหนีน้องพ่อแม่พี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจใฮีเด้อฝากกด้งไหลกุ้งเตกดติดตามบ,าบา๊ยบา,ยบายบายบ๊ายบายสบายดีบ้าน ดงมักย่างนะคะไปทั้งผลไม้มันดงย่างวานบึงวะวานสะทานอิงห้างนะคะ